ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน
ฉันคิดว่ามันเป็นกับดักนะ
ถ้าแกคิดอย่างนั้นแกก็ไปตายซะ
อ้าวนี่มันจีแมนนี่นะ
จะตายแน่ไม่
ไปลงนรกซะไอ้เวรตาย
แกจะทำหัวหน้าฉันงั้นเหรอ
ฮะ อะไรเนี่ย
เป็นไงล่ะถ้าไม่มีลำโพงอ้อย
อ้าวแก จะลงไปดีๆหรือจะลงไปเล่นหัวกับฉัน
อย่ามายุ่งกับฉันว่า
อ้าว
นี่นะ
เลี้ยงใช้ได้
แกไม่น่ารอด
ครั้งนี้แกไม่รอด
อย่าคิดทำร้ายฉันนะเว้ย
อ้าว ออกไปนะ
ยิงแม่งเลย
เนี่ย
มาแล้วเข้าพวกได้ครับท่านจีแมน ฉันมาแล้วล่ะเดี๋ยวเวลาสิงเอาเว้ย
มาแล้วล่ะ
เอาไปแล้ว
ว่าโถ่เอ้ยเกือบจะได้ตัวมันอยู่แล้ว
ไปก่อนละจีฉันก็ไปแล้วงั้นแกก็ไปตายด้วยไป นี่คาเมล่าแมนให้ฉันช่วยนายไหม แต่ป้าบอกแกตายแน่เอ้ยปล่อยลงจากฉันนะ
การสละย่อมมีการสูญเสีย
เฮ้แกตายแน่
เดี๋ยวฉันกำจัดด้านหน้าเอง
แกคิดว่าแกมีไม้ดูสู้สูงแล้วแกเก่งเหรอแกตายอ้อยแก
แกไม่รอดแน่ เฮ้ยจ้า จะโค เอาเพื่อนฉันคืนมาจ้าขอบคุณมาก ไปตายซะ
โอ้ย
จ้า สุดยอดไปเลยใช่เหรอ
แก
เดี๋ยว
ทั้งสามคนต้องตาย
ใส่ที่ระวังโอ้ไม่อ้า นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยจีแมน
โอ้ คืนนี้
มันกำลังทำมาเมียของเรา
ตายซะ
โอเคเพื่อน ฉันไม่โอเค
ตายตายตาย แต่จังว่าแบบนี้แกก็ไปตายเดี๋ยวนี้ละโอ้ย
อย่าทำฉันนะอย่าโคละ ฮะ ทีวีวูแมนเหรอ
โอ้ไม่
โอ้พลังไฟ
ไอ้น้อย
มันมาอีกตัวแล้ว
ทั้งทีวี
อะไรเนี่ยปวดหัวให้ด้วย
บังอาจฆ่าเหมือนฉัน เลื่อนถอยไปอะไรเนาะ
โอ้โหสุดยอดไปเลย
อะไรกัน คุณทีวีแมนได้เวลากลับแล้วล่ะ
แกตายแน่
น่ารัก ขอบคุณนะ โย่ what's up เพื่อน มาเต้นกันเถอะ เฮ้ยนี่มันฐานเราเฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไททันคาร่า ปาพวกเราหนีเร็วหนีเร็วมีต้องการกำลังเสริม พวกเราไม่ไหวไม่ไหว นายกลับเข้าไปอย่าออกมาด้านนอก
เผาฐานนี่พังไปเลยจ้า ใจแล้วเพื่อนตีไง ยิงไป แกมันอาจทำเพื่อนข้างั้นเหรอ นี่นะ แกทั้งหมดในฐานนี้จะต้องตาย เสียงอะไรนะ
ขอทางหน่อยได้ปะฉันรอจะเฉิดฉายแกนี่นะ
โอ้ไม่เร็วเร็วเร็ว
ไม่นะ อย่าคิดจะหนีเอาของไปกิน
แกตายโอ้ย
เฮ้ยจ้า ผมหมดแล้วสินะ
โอ้ย
อ้าวใช้ได้เลยแต่เอาคืนไป ร้อนไหมล่ะ โอ้ย
เขาเรียกว่า
เจ็บเล็กน้อย
ยิงแล้วหนีโอ้ไม่โอ้จะขอโทษนะอย่า
แต่มานี่เลย ฟาดลงไป
สุดยอดไปเลยลูกพี่
เยี่ยมเหมือนกัน ฉันไปก่อนละ เจอกันพวก
สุดยอดไปเลยไททันขับเวลาใช่ใช่ใช่สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยเว้ยสุดยอดเลยสุดยอด
ยิงนี่นะ
โอ้บ้า
ไป ไอ้คิวเว้ย
โอ้ยใจเย็นเลย
เหยียบไปเลย
เก็บตายโอ้ย
นี่นะไม่นะฮะ แต่แกต้องเอาของไปฟาดไป
ฉันหนีฉัน ไม่น่าเลย
เอาไฟไปเลยกันกิน โดเท
ยิงเลย
ฉันจะสู้ฉันเหรอยิงยิง
หลบได้หลบได้
โอ้โหเก่งนะเนี่ย
จอก
แก
โอ้ยแกปล่อยฉันลงนะโอ้ยไม่น่าพูดเลยกู
อุ้ยอย่าได้ท้าผมขอ เอาปืนมาให้เนี่ยไม่เหรอ
อย่าคิดว่าฉันตายง่ายนะเว้ย
โอ้ย ไปหน้ากูนี่พ่นไฟไป เฮ้ย
ไว้แกแรงดีนะแกไม่อยากขอหรอก
สงสัยจะไม่กดชักโครกจริงๆนะ ลงไปในชีวิตต่อ
ขอบคุณมากพี่ใหญ่
แน่จริงแกเข้ามาสิ
เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่เพื่อนของฉัน
เอารู้สวัสดิ์ถึงเวลาตายแล้วล่ะ
อย่ามาทำเพื่อนฉันนะเว้ย ได้สักที
เฮ้เล่นลับหลังโอ้ขอโทษกับพี่ไปยาก
เยี่ยมละ ตายไป
ไปพวกเราไปซ่อมคนกันมาจะช่วยนายเอง เฮ้ยจ้า ไอ้คอมเราวูแมน ขอบคุณอะไรกัน
เอาล่ะพวกเราบุกเลย
ไอ้พวกนี้ดึงโดนไม้ส้วม
ปล่อย เฮ้วันนี้ก็อาบแล้ว
เออ สุดยอดไปเลยแต่ไม่เหลือสักตัวเลยล่ะ พวกเราเดินหน้าลุย
เราหนีเร็วหนีเร็ว
ไม่มีคนบอกเลยครับ
เราจะทำหน้าที่ก่อน
นี่แน่ ออกไปกิน
เก็บไปได้อีกหนึ่ง เอ
แก
ออะไรกัน
คิดว่าแกเก่งงั้นเหรอไปตายซะ
อ้า น้อยแกบังอาจ
แก อยากตายสินะ
ไอ้โหแค่ตกใจเองนี่นะขวดฟาดไปแล้วมันยิงไป
ไม่โดน โอ๊ย
ไม่โดนสักนัด
มีสะเก็ดไฟแต่หนีละ
มันจะเสร็จ ไป มาเลยพวก ฉันจะทำให้
มาพวกเราบุกเดินหน้าไปเลยเฮ้ยนี่พวกนายจะไปไหนล่ะฉันจะบอกให้นะว่าไปไหนไปช่วยไททันสปีกเกอร์แมน เออ ได้จะเลยนะเพื่อนที่ต้องมาช่วย เอ้ยน่ารักจริงๆเลย ไม่ใช่เวลามาดูสาวนะเพื่อนเอ้ยเพื่อนระวัง เออ
แกตายแน่
อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> โอ้ยเก็บกดมาแล้วละปั๊ม
โอ้ย
ปวดโคก ลาก่อนละไอ้โง่
ไปลงนรกซะอีเวน
ระเบิดเวลา เพิ่งจะมาอ้าตอนนี้เหรอใช่แล้วพวก
มันจิตเวลากู
อะไร ใช่แล้วพวกเราระวัง ชิบหายแล้วอะไรอ่ะ
ต้องตั้งไว้
เหยียบไปเลยนะพวก ทีวีแมนฉันขอกอดนะ ไปแล้ว ไปแล้วพวกเราเดินหน้าเดินหน้าเร็ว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  โอ้สุดยอดไปเลยคิริโตะไม่เป็นไร พวกเราบุกเดินหน้า ไปช่วยไททันสปีกเกอร์แมนกัน
แกคิดจะทำอะไรล่ะไปตายซะนี่เน่นี่เน่
เกะกะขวางทางจริงๆ ไปเร็วเดินหน้ากันต่อ โอ้สวยแล้ว
กระจก นั่นแต่ฉันจัดการเอง
โอเคที่จะทำอะไรนะนี่
เอามาหนีแล้ว
เฮ้ยจ้า
เรา
จ้า ไปตายซะ
ไม่ขอโทษ
โลที อะไรวะ
ใครเวลาที่พวกแกต้องล่วงกันแล้ว แกอีกลำหนึ่ง
บังอาจนะแก
เดี๋ยวไททันทีวีแมนยังรักษาไม่สนิทแล้วนี่ควันของใครโอ้โอ้
จังหวะนี้แหละ เล่นที่เผล
แล้วพวกเราเนี่ย ช่วยฉันด้วย
โอ้ยนี่นะ
แก
โอ้ยไปกิน โอ้โอ้ไม่ ไม่จ้า
เฮ้อ
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่
ฉันมาช้าไป
ใช่แล้ว เจอแกไปตายซะนี่เอานี่ไปกินโอ้บาดมาก
แก
พวกแกไปตายซะ
แก แกตายแน่
อีกวะ
เออ สุดยอดไปเลยเพื่อนใช่ อ๋อ โอ้ ไม่นะ
พวกคุณทำภารกิจนี้ ล้มเหลว
สวยแล้วเราเอออะไรกันน่ะ พวกเราหนีแล้วเขากลับมาแล้วใครกลับมาฮะ เออหนีก่อนละ
ไอ้พวกพันธมิตร
ไททันสปีกเกอร์แมน
พวกแก ต้องตายทั้งหมด
อ๋อ ต้องหนีแล้วเออหนีแล้ว ไปไปไป ทำไงดีล่ะทีนี้ โอ้
มาให้ฉันช่วยส่งแกไปตายไหม
ไม่ เออ ไม่ เพื่อนเงียบๆไว้ล่ะเดี๋ยวมันรู้ตัวได้เลย อะไรกันเหรอ
เฮ้ย
โอ้ไม่อย่าฆ่าฉันอ้า
ตายซะ
หนีแล้วอ้าเอาพี่ใหญ่ฉันคืนมา
ไปข้า แล้วใครมันมาอีกเนี่ย
นี่ไททันสปีกเกอร์แมน มันไม่ดีเลยนะเพื่อน
ใครมันเป็นเพื่อนแกไม่ทราบ
ก็ฉันนี่ไงเพื่อนของแก
โอ้ยโอ้ย บินขึ้นที่สูง
ลงมาสู้ด้านล่าง
โอ้ไม่
ย่า
แกต้องเจอโซนิก
โอ้ย อยู่นิ่งๆ
โอ้ย
โดยรับตอนของการแล้วไททันคอมลา
บอกว่าแกเจแมน
ไป
ตามไว้เลยจีเดี๋ยวฉันจะคอยสู้
จังหวะนี้แหละได้เข้าไปช่วยแล้ว
อยู่ด้านหลัง เออ
โอ้ยแกเอาเพื่อนฉันคืนมา
ตัวเล็กแค่นี้จะทำอะไรได้
แกบังอาจมากเลยนะจีนี่นะ
ผมสิงกิน แม่งรถจิบหาย
เอาไฟไปกินแล้วควันไปด้วย ส่วนแก เอาเพื่อนฉันคืนมาได้แล้ว เฮ้ย
เวลาแกต้องตาย
ไม่เจ็บเลยสักนิดนี่
ขอโทษกับพี่
โตมาจากตัวฉันเลย
ได้เวลาสิงจริงๆแล้ว
และฉันก็ไม่ได้โง่ด้วย
ไม่ ครับ
เมื่อไรแกจะตายสักที
โอ้ย
เฮ้ย แก โอ้ย
มันเป็นอะไรขึ้นมันไม่เจ็บเลยสักนิด
พวกเราคุ้มกันไททัน
โอ้ยไททันคอมลา
ได้เลย จ้า
เสือกจริงๆโอ้ ไปก่อนละ
บอกแล้วว่าไม่เจ็บ
ทำไม
นี่สินะคือตัวการ แก นี่นะ
ฮะนี่ ฉัน ทำอะไรลงไป
โอเคไหมเซนสปีกเกอร์แมน
ไม่ ไม่ ฉันไม่โอเค ฉัน ทำ เรื่องที่เลวร้ายลงไป ยกโทษให้ฉันด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะอารมณ์ดีขึ้นแหละ ฉันหวังว่า
เฮ้ยเพื่อน
จะตาย
ช่วยฉันหน่อยดิทำอะไรสักอย่างว่ะช่วยฉันด้วย
ฉันจะไม่มีทางให้แกได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
โอ้ย
อะไรนะ
ไอ้พวกส้วมตาย ตาย
ยิง
ตาย ตาย
แน่ผมจะตายอย่าง
แกสิจะต้องตาย เฮ้อเดือดโว้ย
มาเป็นหลังโอ้ไม่นะ
น้อยจะเข้าหลังฉันเหรอตายซะ ไอ้พวกส้วมหน้าโง่ฮะ
ฮ่าฮ่า แค่เจอแค่นี้แหละ และลาก่อน เย่บอกว่าชนะมันได้แล้ว
คิดว่าฉันจะแพ้พวกแกเหรอ
ไอ้ของนั้นเนี่ยอย่า
จ้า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  ฮะ easy ว่ะไปต่อละ
อ้าวเฮ้ย ถ้าสปีกเกอร์แมน ไม่เหลือให้สักตัวเลยเหรอ
เออ เยี่ยมมาแล้วที่พวกเรายังรอด นายล่วงมาใส่ฉันนะเพื่อน เฮ้ยแก อย่าทำเพื่อนฉัน
อะไรเนี่ย
ขอบคุณมาก อะไรกันนะ
แกได้เวลาตายกันหมดแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ย
สวัสดีครับน้องจะฟาดฟ้
สวัสดีครับฟู เอาหมวกแก
โอ้ยบอกฉัน
า
มานี่ไม่นะ
เฮ้ย แก
เอาปากไป
โอ้ย จะปากเลย
easy ว่ะ
โอ้ได้แกตาย
แก
อุปกรณ์แกเยอะแยะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ใช้ทิ้งไปเลย
เล่นมีสเกิร์ตบอร์ดเลย ฮะ
เยี่ยมไปเลยเพื่อน
ขอบคุณ
เออ ไททันสปีกเกอร์แมนนายกลับมาแล้ว ใช่ นายกลับมาแล้วเพื่อน ว้าว ยินดีต้อนรับกลับนะ ยินดีต้อนรับกลับนะพวก ยินดีต้อนรับกลับ ไททันสปีกเกอร์แมน
พวกเขาคงคิดถึงนายมากไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาจับมือกันนะ
ใช่ ได้